กราบขอบพระคุณไปทางด้านผู้สนับสนุนที่ร่วมเดินทางไปกับช่องลีทองจี Chanel ของเราด้วยละกันครับ สนใจอยากเป็นผู้สนับสนุนติดต่อสอบถามราคากันได้ครับ ก่อนที่จะรับชมคลิป กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
วางไหม
เจ้าให้ครับ สวัสดีครับผมครับ
กี่แสน
ตัวนี้แปดแสนห้าครับ
ว่างไปดูให้ไหม หรือจะดูลูกค้า
ก็ เดี๋ยวให้พี่เป้จัดการต่อเดี๋ยวผมไปลุยหน้าร้านก่อนนะครับลูกค้ารอ
แปดสิบห้า ถ้ามาคุยกันหน้าร้านก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ก็ได้ได้ได้ค่าน้ำมัน ได้ค่าน้ำมันค่าอะไรอยู่ครับผมมีรถ เอาง่ายๆรถหมื่นหนึ่งเห็นเห็นเลย รถหมื่นหนึ่งเห็นเห็น มีรถจะมีเล่มนะครับ มีเล่มสำเนาบัตรเจ้าของนะครับ ใบมอบอำนาจแล้วก็ใบโอนนะครับผมแต่รถคันนี้แจ้งแจ้งมเจ็ดเก้าไว้นะครับ
อืม
เป็นฮีโน่ เค เอ็ม อ่าคัสซีเป็น เค เอ็ม ตัวนี้เลขเครื่องเลขคัสซีตรง ผมเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับแจ้งมเจ็ดเก้าไว้นะครับคันนี้เอกสารครบนะครับ
มีอะไรใหม่ ๆ บ้าง
ก็คันนี้ใหม่ทั้งคัน เครื่องปั่นก็ของพี่มารวย สุรินทร์ก็เจ้าดังอยู่นะครับ ดอกก็จะเป็น บี ที นะครับ ยี่สิบแปด ดอกแม่เหล็กสองก้อน นะครับก็เป็นตู้เทอร์โบของ Sunback ซีขอนะครับผมตัวนี้ ตู้กลางฮอนโหลดก็จะเป็นสองคูณสองนะครับ ข้างจะเป็นแหลมทองแปดนะครับ ตรงกลางจะเป็นดอกสองดอก เป็นดอกของ เอส เอ เป็นดอกของ
อืม
เอส เอ ทั้งทั้งใบนะครับ กลางทั้งหมดเลยนะครับ
กลองมีให้ไหม
มีกลองของนุกครับ ซื้อมาใหม่เอี่ยมเลย กลองชุด
โอ้
ใหม่เอี่ยมเลย
ซัก
ดี เอ็ม แปด ตัวนี้ สามหมื่นเจ็ดพัน เจ้าของซื้อมายังไม่ได้ใช้สักงานครับ
เครื่องปั่นมารวยกิโลพี่
เครื่องปั่นมารวย สี่สิบห้า เค ครับ เอ แมน ครับใหม่เอี่ยมเลย สวยๆเลย
อันนี้ซักประวัติก่อนนะ เดี๋ยวจะได้ให้คนไข้ไปทางนู้น
ครับผม ก็ครับ power amp power amp ก็ power amp ก็เป็น เอฟ เอ ทั้งทั้งเซตก็
ครับผม
อะไรนะ เอ็กซ์ สามสิบสอง rack ก็มีนะครับผมอ๋อตามนั้นเลยพี่เป้ไปลุยต่อเลยเป้ไปลุยต่อ
จ้ะ อ่ะ ซักประวัติคนไข้เสร็จแล้ว <laughs> แปดสิบห้าลดได้หนึ่งหมื่นเนื้อเนื้อเลย
อ่า อ่ามาต่อหน้างานอีก
โอ้ ลงอีก มาพี่เป้พาผมไปดูหน่อย
ครับผมนะฮะ
เทอร์โบซันแบ็ก
เทอร์โบซับแบ็กนะครับสิบแปดนิ้วใช่ไหม
เออพี่มณีแล้วก็อเมซอนเดี๋ยวเนาะนะ
ครับผมใช่
เอส เอ
เอดีครับผมดอก
เสียงกลางก็ทั้งแหลมแปดแปด
ครับผมแล้วก็แหลมห้าหนึ่งศูนย์
แล้วก็ ฟังเสียงยัง
ยังเลยครับ
ตัวนี้เป้ดูจากผิวเผิน ถ้าจูนระบบได้เป้ว่ามันได้ไหม
ครับผม
ในนามที่เองเป็นนักจูนด้วย
จูน แล้วก็ก็เสียงดีเลยแน่นอนนะครับถ้าท่านเอาเดี๋ยวผมจูนให้นะครับ มือจูนดำหนึ่งนะครับผมนี่มือหนึ่งนะครับมือหนึ่งนะครับนี่มือหนึ่งนะครับจูนมือเดียว
อ่ะคืองบประมาณเนี้ยผมว่าน่าลุ้นนะ แต่ว่า เป้คิดว่าต้องเสริมอะไรไหม ในมุมมองของเองหรือไม่ต้องเลย
ถ้าไม่คิดอะไรมากคือได้เลยครับได้ได้เลยครับผม
ไปเลยใช่ไหม
นะครับผม
มาเดี๋ยวพี่ขอดู โดยรวมก่อน
ได้รวม
แปดแสนห้านะครับพี่น้อง
ครับแปดแสนห้าครับผม
เอกสารครบหมดเลยนะครับ รถ อู้ได้นะ
ได้ครับผมได้
แต่ตัวนี้ไม่หมุนตูดนะ
ไม่หมุนตูดครับผม
นี่นะครับไม่หมุนตูดนะ
นะครับ
นี่อย่างนี้เลย
แพ้ได้เลยครับผม
อันนี้คือพร้อมเลยนะไม่ต้องทำอะไรเลยนะพี่น้องเครื่องดีไหมเป้ขับมา
ครับผม นะครับ เครื่องดีครับผมเหยียบมาก็เยอะอยู่นะครับแต่ไม่มันไม่ขึ้นนะครับผมไม่รู้วิ่งเท่าไหร่นะครับ
น้ำหนักน้ำนงน้ำหนักทำความเร็วได้ไหม
ได้ครับผมทำความสบายเลยครับผม
ได้เลยเนาะเวลางานด่วนก็ได้
ครับสามารถผมเหยียบรถ
โอ้นูมีแหลม มีแหลมช่วยเดี๋ยวเนาะเป้เนาะ
เหยียบรถ ครับผมเป็นห้าหนึ่งศูนย์นะครับผม ดับเบิลยู อาร์ ห้าหนึ่งศูนย์
มาเดี๋ยวพาพี่ดูโดยรอบก่อน
ครับผมประมาณ
ก็ถ้าอยากให้ดีจริงๆก็แค่ผมดูไปแล้วน่าจะต้องเปลี่ยนแค่แหลมแค่นั้นเลยเนาะถ้าถ้าแบบไม่ชอบเป็ดๆไง
ก็ก็ปิดก็ได้ครับไม่ต้องเอาออกแต่เอาปิดไม่ไม่ต้องเปิดแรมต้องเปิด
เออ เพราะว่าส่วนมากก็คือถ้าอยากให้เสียงดีจริงๆอ่ะเปลี่ยนเป็น unit อ่ะมันก็ดีอยู่แล้วแต่เนี่ยด้านหน้าเสริม unit เพียบเลยนะ
นะครับ
tweeter อ่ะ โอ้รถเป็นฮีโน่
ครับผมพี่โน่
สวยนะ
สวย
โอ้ไม่ต้องทำอะไรหรอกเนาะเป้เนาะ
ครับไม่ต้องทำอะไรครับให้ได้เลย
คันนี้ก็ถ้าอยากให้มันจบจริงๆอ่ะเวทีเปิดได้ไหม
ที่เปิดข้างครับผมเปิด
เปิดได้ใช่ไหม
เขาเขาเปิดตรงนี้นะครับผม
อ๋อเปิดแค่
ตรงตรงชื่อเขานะ
พอได้
นะ
อืม
ครับผม
เอาเป็นว่าคันนี้ก็คือถ้าจะทำเพิ่มก็แค่หมุนตูด
ครับมุนตูด
แล้วก็ ทำเวที
ครับผมทำเวที
แค่นั้นเอง
นะครับ
ถ้าไม่อยากซีเรียสไปเยอะก็เนี่ยโอ้
คันนี้ได้ใครได้ไปคุ้มว่าดอกเดิมทั้งหมดเลยไม่มีซ่อม ดอกเดิมทั้งหมดเลยครับ
ตุ้ม ส่วนมากจะใหม่ทั้งหมดเลยนะ
ไม่หมดเลยนะครับ
แล้วดูรถ
นะครับสภาพโอ้โหนะครับ
อื ม
ประมาณนี้ครับผมสวยนะครับ
หน้าอู้หน้า
หน้าสิบหกนั่งสิบหก
<laughs> สะเทือนนะ
เทือนนะครับผมดอกใหม่ๆเลย
เออ
แต่ของไม่เคยออกงานนะครับ
อืมอู เอฟ เอ
เอบีครับผม
โอ้
เกาดีเกาดีครับผม
แล้วก็ ดี เอช เค
ครับผมใช่
แล้วก็ เอ็กซ์ สามสองใหม่ทุกตัวเลยนะนี่
สามสอง ตรงชุดยังไม่ได้ใช้งานเลยครับผม
ของชุดก็ยังไม่ได้ใช้ของนุก
ของลูกครับผม
แล้วก็
ของใหม่อยู่สามหมื่นเจ็ด
ครอสเป็นของโบ๊ท
ครับผม
โบ๊ทก็จูนได้ไม่มีปัญหา
ได้ครับผมเดี๋ยวจูนให้ครับผมไม่ยากครับ
อืมเครื่องปั่น เอแมน
ครับผมเพิ่มปันดีแมนของพี่มาด้วย
ไม่เอี่ยมเลยของพี่มารวยมาใหม่เลยนี่
ตัวดิ นะครับใหม่ๆเลยสภาพใหม่มาก
อันนี้ยังไม่แยกนะครับ
นะครับยังไม่แยกเขาขายร่วมก่อน
โอ้แปดแสนห้าลด
ถูกมากเลย
แกบอกว่าลดได้มาลดลดแล้วให้หมื่นหนึ่งก่อนอะ
ลด ลด ครับลดได้มือหนึ่งได้อยู่ครับผม
แล้วก็มาลดเพิ่มอีก
ลดเพิ่มอีกนะครับผมก็ถ้าเอาจริงนะครับ
ดูหมดปะ สีสีสันยังสวยอยู่เลยนะแต่ว่าคือ
สวยครับผม นะครับ
รถต้องเข้าใจนะว่ามันไม่มีหมุนตูด
ครับผมไม่มีมือถือแค่นั้นเองครับผม
เอาไปแห่อย่างเดียวนะตัวนี้ผมว่าเหมาะมากถ้าไม่คิดว่าจะโจดเล่นนะ
จอเล่นได้อยู่ครับไม่ซีเรียส
โอ้ วี ไอ พี เลยดิ
ครับผมใช่
นี่ด้านบนก็เหลือแค่บุผนัง
ครับก็ตัวบุมันนะครับตัวบุฝรั่งถ้าจะขอเขาเอาออกก่อนนะครับ
อืม อืมอืมอืมตู้ใหม่เลยนะ
ตู้ใหม่เลยครับก็
เนี่ยตู้ใหม่เลย
ออกงานน้อยออกงานเห็นบอกว่าออกงานสองครั้งมั้งครับผมประมาณนี้
อืมแล้วก็กลอง
ครับ
ตู้ใหม่เลยนะ
ไม่เลยครับ
เนี่ยครับก็คือโอ้ไฟมี นี่มีหมดนะ
เนี่ยกลองยังอยู่ในพลาสติกอยู่เลยครับผมยังไม่ได้แกะเลยนะครับ
กลองผมว่ายังไม่ได้ใช้เลยอะ
ยังไม่ได้ใช้นะครับนี่อยู่ในพลาสติกอยู่เลยนะครับ ว่ากลองยังไม่ได้ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับไม่มีรอยตีนะ
อืมอ๋อ
นะครับประมาณนี้ครับ
แปดแสน
นะครับ
ห้าหมื่นตั้งราคาไว้ก่อนนะ
ห้าหมื่น นะครับผม
ก็คือรายละเอียดลดให้ได้นะครับ
ครับผม
ก็ถ้าใครที่ มีเงินเก็บไม่ซีเรียสซื้อเอาไปเปิดฟังสบายเลยนะ เฮซาวเฮอะไรนี่จบเลยนะ
ครับจบเลยและให้ซาวอิเล็กโทนดนตรีสดได้หมดเลยครับผม
อืม อืมเนี่ย
นะครับ
ชุดนี้คือลงตัวเป๊ะเลย
ครับผมใช่
ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกเนาะตามนี้เลย
ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วครับผม
เอฟ เอ มันสุดยอดอยู่แล้ว
นะครับ เอฟเอนี่
แล้วก็โอ้ปลั๊กโหลดอยู่ฝั่งนู้นโอ้มีบอร์ดไฟด้วย
ถ้า ครับมีบอร์ดไฟมีปลั๊กโหลด
โอ้นู่น เอฟ เอ อยู่ตรงนู้นอีกท่านหนึ่งดิ
ครับผมใช่
อืมอ่ะ
นะครับ
แนะนำไหมมีอะไรแนะนำพี่ๆเขาไหมที่อยากดู
ประมาณนี้
ต้องเพิ่มต้องอะไรตรงไหนไหมหรือว่าคุ้มยังไงว่าไปเนาะ
ก็ ก็ถ้าราคานี้คือว่าคุ้มนะครับหรือถ้าจะเอาไปทำท้ายหมุนก็เพิ่มนิดหน่อยนะครับแสนหน่อยๆก็ได้ท้ายหมุนแล้วครับผมนะครับ
อืม
คุ้มนะครับราคานี้นะครับผมเอามานี่ ยอมรับว่ารถคันนี้สวยจริงนะครับผม
ก็ไม่ได้ผุได้พังอะไรเยอะนะพี่น้อง
ครับผม
รถก็อาจจะเก่านิดนึงเนาะ
ครับ
จริงๆอ่ะคันนี้ถ้าว่าอยากให้จบอีกอย่างหนึ่งนะเปลี่ยนหัว
เดือนหัวครับ
เออเปลี่ยนหัวให้เป็นพวกอะไรนะโดมิเตอร์อะไรนะนะ
พวกไอ้ตัวห้าร้อยอ่ะครับ
เออ
ไอ้ตัวห้า
โลเลย
ครับต่อเลย
เนี่ยโลเลยนะครับนี่ นี่โหราคานี้เฉพาะแต่บางคนทำแค่โครงรถก็หมดเกินแล้วนะ
ครับ ตู้ยังสวยๆเลยยังไม่มีฝุ่นเลยตู้
อู้หน้าสิบหกเบเอ่อหน้าสิบหกไม่ใช่มันจะไข่สะเทือนหมดเลยบ่
ด้วยนะครับอันนี้เครื่องเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังครับผม
อื ม ได้ฟังบ่ โอ้
นะครับผมติดเลยครับ
นิ่งๆเลย
นะครับ
นี่พี่น้อง
สวยๆครับผม
สียังใหม่ๆอยู่เลยครับ อืม
นะครับ
แจ๋ว
เร็วครับผม
แก้วเลย
เตดังนะครับเตดัง
แปดแสนห้ามาลดได้เท่าไรคุยกันเอาครับพี่น้องอยู่ที่ว่าพี่น้องจะคุยเอานะครับ ข้างหน้าก็อ่ากลาง ตู้ละสองดอกนะฮะสิบสองดอกนะครับข้างหน้า
เตดังเตดัง
โน่ <laughs>
ครับผม
โอ้ถ้าเปลี่ยนหัวเป็นพวกโดมิโนหรือว่าเป็นไอ้พวกห้าร้อยนี่เออ
เออลิฟเลยครับ
เปลี่ยนโลกระทะใหม่เนาะเปลี่ยนเนาะ
ครับ ครับผมใช่
อืมทำ คันนี้ถ้าจะทำให้เต็มสูบอ่ะนิดเดียวเอง
ครับนิดเดียวครับ
หมุนท้ายเปลี่ยนหัวอันนี้อันนี้คือสำหรับคนที่แบบอยากให้เต็มสูบนะ
คือ ครับใช่ครับ
แต่ถ้า ไม่คิดอะไรเยอะแค่นี้เลยหากินเลย
เนี่ยนี่ หากินเลยครับ
เนาะรับ
รถทำเงินครับผมรถทำเงิน
รับเฮซาวรับทั่วไป
ครับ
นะไม่ต้องทำอะไรเยอะนี่ ผมว่า work นะ
ครับ ก็ท่านใดจะเอาก็เดี๋ยวผมจูนให้ฟรีเลยครับผมรับจูนให้ฟรีเลยถ้าเอาคันนี้นะครับผม
อืม เออ
จูนให้ใหม่เลยครับผม
มีมือซาวกันหรือยัง
ครับผม
ถ้าแบบแล้วน้องเป้ถ้าสมมติไม่ติดงานวิ่งไปซาวให้พี่สักงานได้คุยกันได้ครับผม
ได้ครับผมได้ครับผม
ขอให้เป็นวงประจำอันนี้คือมือจูนนะนี่
นะครับก็เป็นประจำ นะครับผมครับ
มือหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่บอกใครนะครับไม่มีไม่มีใครรู้หรอกครับผม
อื ม เออ
ไม่อยากออกสื่อ นะครับ
<laughs> มันจูนเป็นจริงๆนะพี่น้องนี่
นะครับผม นะครับ
ฝีมือเลยนะ
เดี๋ยวเขาว่าเขาว่าอย่างนั้นอย่างนี้อีกเนาะใช่ไหมครับ
ดิจิตอลเองได้หมดไหม
ครับได้หมดครับตัวสดชื่นนะครับผมถ้าใส่มะพร้าวก็ยิ่งได้ครับผม <laughs> นะครับ
<laughs> จูนได้นะแต่มันไม่ค่อยอยากจะคุย
นะครับจูได้ครับผม ครับอยากคุยครับผม
เออเมื่อล่าสุดให้ไปจูนหนังให้อยู่
นะครับ
นี่นะ เอามาเลือกเอามาเลือกชมกันดูเด้อพี่น้องมาที่ร้านพี่มณีแล้วกันนะครับเบอร์โทรศัพท์ก็หากันไม่ยากมณีอิเล็กทรอนิกส์ท่านใดที่อยากมาดูรถก็มาได้เลย จี พี เอส เข้า Google ร้านมณีอิเล็กทรอนิกส์มาได้เลย ไม่ยากครับผม
ครับผม นะฮะ
นี่เอาคงจะถูกอกถูกใจนะ วันนี้
ใจ
ยังไม่แยกนะ ไม่ต้องถามแยก เอาแบบตุ้มเดียวไปก่อน
นะครับ
แปดแสนห้าพี่น้องมี คำพูดคำจาไหนที่จะมาหวานล้อมให้ลดได้เท่าไหร่มาคุยเอานะครับมาคุยเอาเด้อ มาลิดเอาไว้อย่างนั้นแหละนี่กัปตันอเมริกาเวนเจอร์นะนี่มาเวล
นะครับผม
ประจักษ์ซาวเจ้าของเดิมนะก็แค่ไปเปลี่ยนก็พอ
ครับผม
คลิปนี้วันนี้แล้วกันเนาะ
นะครับผมอ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เออ